เป็นขนมเหรอ
เออขนมอะไรโมจิอะไรเนี่ย ของนะนุ่นนะนะรู้จักไหมนะนุ่น
ของใครอ่ะ
นะนุ่นนะ จอนนี่นะนุ่น
นานู่นนั่น
นี่ไงคนนี้ไงนี่ไงสองคนนี้ไง แกะดูสิ ออกมาดูสิ หืม
พี่ฟุกหนูมองไม่เห็น
มีกี่อัน ก็แกะอันนี้ออก
มีอยู่ค่ะมันมันเป็นของค่ะ
นี่ไงของเขานี่ไง เขาเรียกอะไรนะ
นี่ค่ะ
อุ้ย เขาห่อมาอย่างดีเลยได้เนี่ย
ของคนนี้อ่ะ
อืม
คนนี้ได้กินอร่อยไหมอ่ะ
ไม่รู้นะ
คือ
เอ๊ะ
มันคือขนมอะไรอ่ะ
ขนมโปเปี๊ยะ คุณเพชรอ้าวของคุณเพชรเนี่ยเขาขายด้วยกันใช่ไหม
มันจะสั่งมาแค่สองอัน
เฮ้ย แกะดูสิ
นี่ จะดูสิ ทุกคน
เอา รสอะไรเนี่ย
รสส้ม
ไม่ใช่ อะไรเนี่ย จำไม่ได้แล้วสั่งไว้ ก็มี กันชื้นนี้ด้วย
แต่แล้วตัวนี้ให้อ่ะอยากบีบอ่ะ
<laughs> อยากบีบเอาไม่กินแล้วขนมเนี่ย
ยังไม่อยากกิน
เฮ้ย ก็ถ่ายคลิปแล้วก็ต้องกินดูก่อนต้องชิมดูก่อนนะ
อะไร
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนี่นี่นี่มันเป็นช็อกโกแลตเลยนี่
ในช็อกโกแลต
นี่ไงใช่ไหมเนี่ยลองชิมดูสิ
แหวะ
ฮะ
แหวะ
ไม่กินละ
แหวะแหวะ
<laughs> อร่อยอ่ะ นี่ช็อกโกแลตนะเนี่ย กินไหม อ่ะกินแค่ช็อกโกแลตก็ได้นะ
ไม่อ่ะ กิน
เฮ้ยมันอร่อย
ก็มันเป็นถุงยาว
ก็นี่ไงมีอันนี้ด้วย อ่ะออกวางไว้แล้ว
เป็น
อุ้ยอร่อยนะ ลองชิมเลย มันเข้ากันเฉยเลยนะ มันเข้ากันนะ ช็อกโกแลต เยอะมากเลย ผ่าครึ่งเลยนะดูดู
ไปไป
อืม อือหือ เนี่ย แทมสั่งมาให้เรากิน
ใคร
แทมสั่งมา
ใครสั่ง